ที่จะนิรโทษกรรมให้กับประชาชนที่ถูกดำเนินคดีในการชุมนุมทางการเมืองหลังการปฏิวัติ 19 กันยายน 49 ที่ผ่านมานะครับสองท่าน ท่านแรกนะครับอาจารย์ธิดาถาวรเศรษฐ์ประธานนปชและอีกท่านหนึ่งนะครับอาจารย์สุธาชัยยิ้มประเสริฐนะครับนักวิชาการของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลอาจารย์ทั้งสองท่านสวัสดีครับขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการกันนะครับ
สวัสดีครับสวัสดี ครับ
ท่านผู้ชมสามารถที่จะแสดงความคิดเห็นได้เหมือนเช่นเคยนะครับโทรศัพท์อยู่ที่เบอร์โทรศัพท์อยู่ที่หน้าจอนะครับรวมทั้ง SMS 422 1001 นะครับประเด็นที่เราตั้งไว้ก็คือการนิรโทษกรรมให้กับคนทุกกลุ่มทุกสีนั้นจะสามารถทำสำเร็จได้หรือไม่ในความคิดเห็นของประชาชนหรือว่าท่านผู้ชมทั้งหลายนะครับก่อนที่จะพูดคุยกับอาจารย์ผมมีจดหมายที่ผมเอามาจากเว็บไซต์ของประชาไทนะครับเป็นจดหมายของคนเสื้อแดงนะครับที่ถูก จะติดคุกมาเป็นเวลา2 ปีกว่าแล้วนะครับในกรณีที่ มีการดำเนินคดี2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับแล้วก็ผู้เขียนซึ่งเป็นคนเสื้อแดงเนี่ยก็ได้มีการถูกคุมขังอยู่ในคุกแล้วก็ได้พบกับคุณปรีชาตรีจรูญนะครับนักโทษของคนเสื้อเหลืองที่ ถูกศาลจำคุก34 ปีนะครับกรณีขับรถกระบะชนตำรวจแล้วก็ตำรวจนั้นก็บาดเจ็บสาหัสส่วนคุณปรีชาเองก็ตาบอดไปข้างหนึ่งแล้วก็ทั้งสองก็พบกันในคุกแล้วก็เกิดความเห็นใจกันแล้วก็ให้อภัยกันซึ่งในจดหมายฉบับนี้เนี่ยนะครับก็มีการเขียนออกมาเป็นช่วงหนึ่งหรือตอนหนึ่งที่ผมอยากที่จะนำเสนอ ในช่วงนี้นะครับคือ ผู้ที่เขียนจดหมายฉบับนี้ก็บอกว่าผมเห็นพลเอกเปรมได้ให้สัมภาษณ์ก่อนปีใหม่มีบางตอนที่น่าสนใจก็คือบอกว่าคนเรานั้นมีความเห็นที่แตกต่างกันได้แต่ถ้าแตกต่างกันอย่างฉันมิตรประเทศก็ไม่เสียหายนะครับซึ่งผมเห็นด้วยมากๆครับและเป็นไปได้ผมก็อยากที่จะให้พวกเราทุกคนนะครับคิดหาทางออกให้กับประเทศด้วยการคิดให้โอกาสให้อภัยแม้จะฟังดูแล้วเหมือนจะดัดจริตก็ตามแต่ผมเชื่อว่าจะเป็นทางเดียวที่จะทำให้ประเทศนั้นเดินทางไปได้แล้วก็สามารถที่จะอยู่กันอย่างสงบสุขต่อไปได้นะครับนั่นก็เป็นเสียงสะท้อนจากคนที่เป็นประชาชนแล้วก็ถูกดำเนินคดีในข้อหาการชุมนุมทางการเมืองที่ผ่านมานี่ก็เป็นเสียงสะท้อนหนึ่งนะครับแล้วก็เป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่อยู่ในคุกไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็ตามที่กำลังมีปัญหาในเรื่องนี้ทางในส่วนของการหนังสือที่จะไปที่ทำเนียบหรือว่าวันนี้ที่ไปหาที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับข้อเรียกร้องหลักๆหรือว่าเป้าหมายของการนิรโทษกรรมของกลุ่มปฏิญญาหน้าศาลกลุ่มนิติราษฎร์รวมทั้งกลุ่มแนวร่วม
ครับ
29 มกรา เราจะปลดปล่อยนิรโทษกรรมให้กับกลุ่มไหนอย่างไร
คืออย่างนี้ฮะคือวันนี้ที่ไปชุมนุมที่เรามีการชุมนุมกันที่หมุดคณะราษฎรเมื่อตอนเช้า
ครับ
แล้วก็ไปยื่นหนังสือต่อท่านนายกรัฐมนตรีนะครับที่ทำเนียบรัฐบาลเนี่ย ประเด็นหลักก็คือเรา สนับสนุนข้อเรียกร้องของกลุ่มนิติราษฎร์ครับ
ครับ
กลุ่มนิติราษฎร์นี่เขาได้ทำร่างออกมาเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญครับ ในร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอันนี้เองก็คือเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อการนิรโทษกรรมแก่พี่น้องประชาชน
ครับ
นะทุกสีทุกกลุ่มเนี่ยที่ได้รับผลกระทบ ต่อความขัดแย้งทางการเมืองในระยะ 5-6 ปีที่ผ่านมานะครับอันนี้ก็จะคือหมายถึงว่าถ้าเป็นตามไปตามข้อเสนอของนิติราษฎร์นั้นทุกกลุ่มก็จะได้รับอานิสงส์จากการนิรโทษกรรมครั้งนี้ฮะ
ครับ ครับ
โดยทำเป็นร่างแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญ
ครับ
แล้วก็ให้มีการตั้งคณะกรรมการพิจารณาความขัดแย้งนะ นะขึ้นมาเพื่อพิจารณา
ครับ
นิรโทษกรรมครับ
ซึ่งในกลุ่มนี้จะนิรโทษกรรมให้กับบรรดาแกนนำด้วย เพราะอะไรฮะ
คืออย่างนี้ฮะคือในร่างของนิติราษฎร์เนี่ยนะครับไม่ได้ยกเว้นแกนนำ
อือฮึ
ออกจากประชาชนในแง่ที่ว่าเพราะว่าเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่ได้รับผลกระทบจากการความขัดแย้งทางการเมืองด้วยกันทั้งสิ้น
ครับ
แล้วการนิยามนะว่าใครเป็นแกนนำใครไม่เป็นแกนนำเนี่ยมันคงมีปัญหาในการตีความเพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าความขัดแย้งทางการเมืองที่เกิดขึ้นในระยะ6ปีที่ผ่านมาเนี่ยก็นิรโทษกรรมแก่ประชาชนทุกฝ่ายแต่
อือฮึ ครับ
ไม่ได้นิรโทษกรรมกับเจ้าหน้าที่รัฐ
อือฮึ
นะหรือผู้ที่ก่อการนะ
อืม
ทำร้ายหรือเข่นฆ่าสังหารประชาชนอันนี้ นะ ไม่ ได้รวมอยู่ในการนิรโทษกรรมอันนี้ครับ
ครับ ครับครับ
คราวนี้ในขั้นตอนการนิรโทษกรรมเนี่ยก็คือจะมีการตั้งกรรมการขึ้นมา พิจารณา
ครับ
นะครับว่าใครคือผู้ที่ได้รับผลกระทบทางการเมือง
อือฮึ
ถ้าเป็นคดีอื่นๆที่เกิดขึ้นโดยที่ไม่เกี่ยวกับทางการเมืองก็ดำเนินคดีต่อไป
ครับ
แต่ยังไงก็ตามเนี่ยโดยขั้นตอนของการ เมื่อมีการผ่าน บทแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญอันนี้แล้วเนี่ยนะครับ
ครับ
คดีทั้งหลายที่ดำเนินอยู่ก็จะยุติทั้งหมด
อืม
หมายถึงว่าแล้วคนที่ติดคุกเงยก็ให้ประกันตัวออกมาก่อน
อ๋อครับ
แล้วค่อยมาพิจารณา
ถ้าเกิดดำเนินคดีทางอาญาไปแล้วแล้วก็ศาลตัดสินไปแล้วนี่คือยังไงต่อครับ
นะครับ ก็ให้ยื่นเรื่องต่อคณะกรรมการชุดนี้
ครับ
จากนั้นก็เพราะว่าผลของการแก้ไข รัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับเพื่อการนิรโทษกรรมเนี่ยมันครอบคลุมอยู่แล้ว
ครับ อืมครับครับ
ก็ถ้าพิจารณาแล้วก็ จะพ้นจากความผิดหมด
อืมครับ
นะฮะ
แต่ว่าแนวทางของนปชพรกนิรโทษกรรมอันนี้จะยกเว้นให้กับบรรดาแกนนำอันนี้เพราะอะไรครับ
ใช่ค่ะ คือว่า <coughs> เราคงต้องจำได้ว่าเมื่อรัฐบาลนี้เข้ามา ได้นำเสนอพรบปรองดอง อันที่จริงมันคือนิรโทษกรรม
ครับ
เป็นพรบนิรโทษกรรม ก็มีลักษณะว่านิรโทษกรรมหมด มันก็เกิดปัญหาของ ซึ่งในทัศนะของดิฉันนะฮะก็คิดว่ามันเร็วไป
ครับ อืม
และยังไม่ได้ผ่านการกลั่นกรองจากฝ่ายประชาชนด้วย
ครับ
เพราะเราเป็นฝ่ายประชาชนที่ผ่านการต่อสู้
อือฮึ
เรารู้ทันทีเลยว่าพรบปรองดองหรือนิรโทษกรรมฉบับนั้นเนี่ย ฝั่งประชาชนเสื้อแดงก็ไม่เอา
อือฮึ
เพราะว่านิรโทษกรรมให้กับ แกนนำหรือผู้ดำเนินการ
ครับ
ฝั่งเหลือง ฝั่งเหลืองก็ไม่เอา เพราะว่านิรโทษกรรมให้กับแกนนำแล้วก็เราก็เท่าที่รู้กันก็คือว่าเกิดมีม็อบละ
อืม ครับ อืม
และในที่สุดรัฐบาลก็ต้องหยุด และครั้งนั้นนปช.ต้องแก้เกม
ครับ อือฮึ
โดยการที่ว่าเราเสนอร่างอีกร่างหนึ่งเข้าไปประกบ
ครับ
เราบอกว่ายกเว้นคดีก่อการร้ายและคดีที่และกรณีที่ประทุษร้ายถึงชีวิต
อือฮึ
ความหมายก็คือฝั่งที่ทำการฆ่า
อืม
นะฮะแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็คือพวกแกนนำนี่แหละ
ครับ
เพราะข้อหาก่อการร้ายรวมทั้งคุณทักษิณด้วย
อือฮึ อืมครับ
ทีนี้ มันก็ยังค้างอยู่
ครับ
มันก็ค้างอยู่แล้วทีนี้ถามว่าทำไมเราไม่เหมือนกันกับทาง
แนวร่วมอาหารนิติราษฎร์ครับ
นิติราษฎร์เนี่ยเราเข้าใจเลยว่าต้องเป็นนักวิชาการที่อยากจะทำอะไรให้มันดีที่สุดนะคะท่านก็พยายามจะคิดให้มันสมบูรณ์
ครับ
แต่นี้มันก็อาจจะซับซ้อนนิดตรงคณะกรรมการขจัดความขัดแย้งซึ่งไม่ได้ใช้ฝั่งตุลาการแต่ใช้ที่มาจากกลุ่มต่างๆแล้วนอกจากนั้นมันเป็นต้องผ่านกลไก
อืม ครับ
ในการแก้รัฐธรรมนูญที่ต้องผ่านมาตรา 291 เช่นกัน
ครับ
ซึ่งขณะนี้ 291 รัฐบาลวาระ3ยังไม่กล้าไม่ใช่รัฐบาล
ครับ
ขออภัยหมายถึงรัฐสภา
ครับ
จะไม่กล้าผ่านวาระ3ทีนี้เราพิจารณาหลายอย่างแล้วหมายความว่าอะไรหมายความว่า ในการแก้รัฐธรรมนูญนั้น เราก็มีร่างไปแล้วถ้าคุณจอมจำได้นะคะเซ็นเป็นแสนนะ
ครับ ใช่ครับ อือฮึ
ถอดถอนเนี่ยไม่ใช่ขอโทษนะฮะเซ็นเป็นแสนเสนอร่างรัฐธรรมนูญคือเราหลายอย่างถอดถอนก็มี
อืม เสนอร่างรัฐธรรมนูญครับ ครับใช่
นะฮะก็ในที่สุดแล้วก็ยังอยู่
อา
ขณะนี้ยังแขวนอยู่เพราะนั้นแต่ร่างรัฐธรรมนูญของเรานั้นคนละ
ใช่ครับ
concept กับนิติราษฎร์
ครับ
ความหมายของเราคือสสรเลือก 100% หมด
ครับ
แล้วให้สสรนั้นเราไม่ตั้งธงเลย
อืม
สสรนั้นไปแก้
ครับ
ไปเขียนเองทุกอย่างนะคะแต่เรายังค้างอยู่พรบเราก็มีแล้ว
อืม ครับ
นะคะเพราะฉะนั้นขณะนี้เรามามองว่ามันเป็นวิกฤตหนัก
อือฮึ
เป็นวิกฤตหนักเพราะฉะนั้นในทัศนะของพวกเราก็คือพูดง่ายๆว่าเราต้องการแก้ปัญหาเร่งด่วน
ครับ
ให้ทันเวลา
อืม
เพราะว่าฉันจำได้ว่าอาจารย์วรเจตน์ยังพูดเลยว่า เขารู้ว่ารัฐธรรมนูญเนี่ยมันช้า
ครับ
เป็นไปได้ถ้ารัฐบาลจะเอาพรกก่อน
อืม
แล้วจังหวะนั้นค่อยทำ
จะเร็วกว่า ครับ
หมายความว่า ก็คือยังทำ
อาครับ
เรื่องแก้รัฐธรรมนูญแต่ทำพรกไปก่อนอันนี้อาจารย์วรเจตน์ก็มองเห็นทีนี้เราเนี่ย
ครับ ครับครับ
บางคนก็ติว่าพรกมันดูดีเพราะเมื่อรัฐบาลเซ็นรุ่งขึ้นประตูคุกเปิด
อือฮึ
ทันทีเลย
อืม
เมื่อลงในพระราชกิจจานุเบกษา
ครับ ครับ
แต่มันก็มีคำถามว่ามันก็ต้องมีคนมาคัดค้าน
ใช่ครับ
ผิดมาตรา184หรือเปล่า
ใช่ครับ
ประชาธิปัตย์อาจจะบอกว่าผิดแต่อาจารย์ธิดาบอกไม่ผิด
อา อ้าว <chuckles> ครับ
ไม่ผิดแน่นอนเพราะถามว่าด่วนไหมด่วนสิคะฉุกเฉินไหมฉุกเฉิน
อะฮะ
ถามว่ามันจะมีปัญหากับประเทศไหมในแง่ความมั่นคงมีแน่นอน
ครับ
ความมั่นคงเศรษฐกิจภัยพิบัติสาธารณะ อันนี้เป็นการตีความฝั่งเราว่า ถ้าหากว่าออกพรก
มันเป็นความเร่งด่วนอย่างไรครับ
เป็นความเร่งด่วนเป็นความเร่งด่วนเพราะประชาชนทั้งสองข้างมันทนไม่ได้
อืมครับ
เรื่องมันหนักมาก
ครับ
หนักมากถ้ามิฉะนั้นเราจะไม่มีวันเห็นภาพวันนี้
อืม
ภาพวันนี้เนี่ยใจตรงกันตรงที่ว่า
ครับ
ทุกคนก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้ว
อือฮึ
สถานการณ์ขนาดนี้เนี่ยประชาชนบอกไม่ไหวแต่ฝ่ายการเมืองอาจจะบอกว่าอุ้ยมันไม่ด่วน
ครับ อาใช่
แต่ประชาชนบอกด่วน
ครับ
แล้วนี่คือปัญหาความมั่นคง
อือฮึ
ปัญหาความมั่นคงในทัศนะเราเพราะฉะนั้นเรามองว่า184ไม่ผิด
อือฮึ
สมมติถ้าคุณคิดว่าผิดคุณไปพูดคุย
ครับ
หรือไปฟ้องร้องกับตุลาการรัฐธรรมนูญ
ครับ
คำถามก็คือเรามองไม่เห็นว่ารัฐบาลทำเสียตรงไหน
อืมครับ
มันไม่รู้จะผิดตรงไหนมันเป็นเรื่องดี
แต่ว่ามันมีความ แต่ว่าในส่วนของฝ่ายที่ต้องการให้กฎหมายนี้ออกมาก็บอกว่าไม่ผิดแต่ในฝ่ายที่อยู่ตรงข้ามหรือฝ่ายกฎหมายก็อาจจะบอกว่าเป็นการขัดรัฐธรรมนูญ184
ผิด เนี่ยจะบอกให้นะทุกร่างนะ
ฮะ ไม่มีความเร่งด่วนที่ต้องออกเรื่องนี้
ทุกเรื่องนะพรบทีนี้ ท่านอาจารย์อุกฤษ
ครับ
ก็เอาเนื้อหาแบบเดียวกันนี่แหละไปทำเป็นพรบ
ใช่ครับ อือฮึ
แต่ที่ท่านบอกได้เลยว่าไม่ว่าจะเป็นรัฐธรรมนูญของนิติราษฎร์ไม่ว่าจะเป็นพรก
อือฮึ ครับ
ของนปช
นปช ครับ
พรบของอาจารย์อุกฤษ
อุกฤษ
ก็ต้องถูกฟ้องร้องนั่นแหละ
อาครับ
ดิฉันมองว่า ไม่มีอันไหนที่ไม่ถูกฟ้องร้องถามว่านะ
ครับ ครับ
มีใครคิดบ้างว่ารัฐธรรมนูญที่ร่างน่ะใครจะไปคิดว่ามีคนไปบอกว่าล้มล้างการเมืองการปกครอง
อา ครับ ทีนี้
ไม่มีใครคิดเลย
ถ้าเป็นอย่างนั้นอาจารย์สุธาชัยคิดว่ารัฐบาลจะกล้าเหรอฮะในเมื่อทุกๆเรื่องที่เสนอไปก็ยังค้างยังคงมีการท้วงมีการโต้เถียงกันอยู่ตลอดเวลาแล้วเรามั่นใจได้ไงว่ารัฐบาลจะเห็นความทุกขเวทนาของประชาชนทุกสีอยู่ในคุก
ผมคิดว่ารัฐบาลถึงเวลาจะต้องกล้ากันนะฮะเพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรเนี่ยนะครับ
ถึงเวลาฮะ ครับ
บริหารประเทศมาก็18 เดือนโดยที่พี่น้องประชาชนยังอยู่ในคุก
อือฮึ
หรือถ้ามาอยู่ในคุกก็ต้องโดนศาลตัดสินรอลงอาญาบ้างคืออย่างนี้ คือเหตุการณ์ในปี53เนี่ยนะครับท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มีพี่น้องประชาชนทั่วประเทศเนี่ยถูกดำเนินคดีทั้งหมดเนี่ย
ครับ
ราคา 1,800 คนเยอะมากนะ
อือฮึ
ฮะ
อืม
แล้วก็ดำเนินแม้ว่าจะดูว่าคนที่อยู่ในคุกอาจจะมีเพียง20กว่าคน
ครับ
แต่คนที่ถูกตัดสินรอลงอาญาหรือคนที่ต้องมีมลทินเพราะว่าละเมิดภาวะฉุกเฉินเนี่ยนะครับมีมากมายมหาศาล
อืม ครับครับ ครับ
หลบหนีอีกค่ะ
ครับ
ยังหลบหนีอยู่ก็ยัง
อา
หลบหนีไม่ได้
มีนะครับ
ครับ
เข้า
แต่ในอีกมุมหนึ่ง
อีก
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าถึงเวลาที่
แล้วครับ ที่รัฐบาลจะต้อง
จะต้องทำ
เป็นคนทำเรื่องนี้เอง
สำหรับผมเองเนี่ยนะครับพูดตามตรงนะครับว่าทำไหนก็ได้ทำเถอะ
อืม
เหมือนกัน
ทำมาเลยให้พี่น้องประชาชน
ครับ
ออกมาจากคุกไม่ว่าจะแก้ไขรัฐธรรมนูญตามนิติราษฎร์ก็ได้
อาพรก
ใช่ใช่
พรก
ก็ได้
เหมือนกัน
อะฮะ
ตาม
นะฮะ
นปชก็ได้พรบของคุณอุกฤษก็ได้
ก็ได้ถือคุณอุกฤษก็ได้
อา
หรือจะเอาร่างที่ค้างอยู่มา
มาทำก็ได้
ทำสักอันหนึ่งเหอะทำเลยครับ
คือเราเนี่ยจับ
ทำเลยครับ
ครับ
ชีพจรประชาชนเราพูดหลายครั้งแล้วนะ
ครับ
เราอยู่กับประชาชนเราจับชีพจรเรารู้ว่าประชาชนทนไม่ได้
อืม
ขณะนี้นะพูดตรงๆว่ากลุ่มนักวิชาการที่มาปกติเขาก็ไม่ได้เป็นการนำ
ครับ
การเคลื่อนไหวแบบนี้แต่ว่าพอทำเนี่ยก็ยังมีคนมาจำนวนหนึ่งอาจจะไม่ถึงกับว่าเป็นหลายหมื่นแต่ว่าอย่างน้อยที่สุด
ครับ อือฮึ ครับ
เขาบอกได้นะว่าที่เขามาเนี่ยเขาไม่รู้หรอกว่าเนื้อหาเสนออะไรแต่เขารู้อย่างเดียวว่าเขาอยากมาแสดงตัวว่า เขาเนี่ยอยากจะให้มีการช่วยเหลือ
อืม
นักโทษการเมือง
ครับ
เท่านั้นเอง
แต่ว่าในประเด็นหนึ่งในขณะที่คนเสื้อแดงก็พยายามเรียกร้องแต่เรารู้ได้อย่างไรว่าคนเสื้อเหลืองหรือคนที่อยู่ฝ่ายตรงข้ามเสื้อแดงเนี่ยที่เป็นผู้ต้องหาในคดีประมาณแบบนี้เนี่ยเขาจะเห็นด้วยกับเรื่องนี้เขาจะเอาด้วย
ยังไม่มีปฏิกิริยาเลย
อือฮึ
มีแต่พรรคประชาธิปัตย์เรานั่งดูอยู่
อ๋อ ครับ
ไม่มีนะอาจารย์
ใช่ครับ
แล้วเขา
ไม่มี
มีแต่พรรคประชาธิปัตย์
คำว่าไม่มีนี่คือ
แต่พรรคประชาธิปัตย์คือยังไม่มีการต่อต้าน
เท่านั้น
อา
ครับ
ตั้งแต่คุณจอมอย่าลืมว่า
ครับ แต่ว่าการไม่ต่อต้านไม่ใช่ว่าเขาเห็นด้วยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวผมเรียนนิดนึงว่าผมดูจากข่าวผู้จัดการ
ครับ
ASTV 3-4 วันเนี่ยนะครับเสนอข่าวอย่างเป็นกลางมากนะฮะปกติเขาต้องด่ากับวิพากษ์
ครับ อ๋อ ครับ
ตอนนี้เขาเสนอข่าวเป็นกลางเสนอข่าวการชุมนุม
คือนป
คือเขาก็เห็นด้วยว่าจะต้อง
อย่างเป็นกลาง
ช.เสนอมาตั้งแต่วันที่
ครับ
ครับ
14 มกรา
ครับ
แล้วก่อนหน้านั้นเนี่ยร่างนปช.ปรองดองก็ทำคล้ายกัน
อือฮึ ครับ
แล้วโดยเฉพาะจาก 14 มกรามาจนกระทั่ง 10 กว่าวันนี้นะไม่มี
อืม
การโจมตี
ครับ
ครับ
ไม่มีการโจมตีเลยเพราะฉะนั้นดิฉันก็อยากจะรู้ว่าสมมติเป็นพรก.แล้วควบคู่กับรัฐธรรมนูญก็ได้
ครับ ครับ
ครับยังไงก็ได้ครับ
หรือว่าเป็นพรบ.แล้วมาควบคู่รัฐธรรมนูญเราก็ไม่ว่าแต่เราต้องการให้เร็ว
อืม
เพราะว่ามิฉะนั้นจะมีอะไรเกิดขึ้นดิฉันอยากจะถามหน่อยว่าสมมติรัฐบาลนี้เปิดประตูคุก
ครับ
ให้ประชาชน
อือฮึ
ใครก็ตามที่มาขัดขวางเขาเปิดไปแล้วแล้วไปต้อนคนเข้าคุกใหม่
ครับ
ดิฉันว่าก็ไม่ใช่หน้าที่ของรัฐบาลแล้วนี่ก็ลองดูเพราะว่าทั้งเหลืองทั้งแดงนะ
อืม ครับ ครับ ครับ
ครับ
ทั้งเหลืองทั้งแดงนะอย่างที่เมื่อกี้ที่จดหมายมา
อืม ครับ ครับ
คุณปรีชาเข้าไปแต่แรกแกใจไม่ดีนะเพราะบอกในคุกนั้นแดงเยอะ
ใช่ครับ อืม
ครับ
นะแต่ในที่สุดปรากฏว่า พอไปเจอก็คำพูดทั้งคุณสุรชัยและคนอื่นๆเรียนเข้าใจว่าเป็นธัญวุฒิที่เขียน
อา
ใช่ครับคุณหนุ่ม
ครับ
เขาบอกว่าคุณหนุ่มเนี่ยเขาก็บอกว่าในที่สุดเขาก็ยอมรับกันว่าพวกเขาล้วนเป็นเหยื่อ
ธัญวุฒิ
อืมครับ
การเมือง
ถูกแล้วครับ
แล้วเหตุไฉนในเมื่อเรามีทางเลือกหลายทาง
อืม
เน้นก็มองว่ารัฐบาลนั้นน่ะจำเป็นต้องทำ
ครับ
แล้วทำในสิ่งที่ดีเนี่ยไม่น่ากลัว เราต้องกลัวในการทำสิ่งที่เลวสิ
ครับครับ
ครับ
สิ่งที่ดีกลัวทำไม
แต่สิ่งที่รัฐบาลจะกลัวหรือไม่กลัวแต่ว่าประชาธิปัตย์นี่ต้องโจมตีแน่ๆว่าเป็นการ
ผมคิดว่าช่างเขาอันนั้นช่างเขา
ลบล้างความผิดให้กับคนที่เผาบ้านเผาเมืองซึ่งประโยคนี้ก็พูดอีก
นี่ ถ้าทำอะไรนะประชาธิปัตย์เห็นด้วยนะเน้นว่าต้องเปลี่ยนนะ
เป็นเรื่องเป็นเรื่อง
อันนี้แปลว่าทำถูกนะ
เป็นเรื่องแปลกใช่ไหมครับ
เป็นเรื่องแปลก
เป็นเรื่องแปลกครับ
ครับ
ถ้าประชาธิปัตย์ไม่ค่ะแล้วมีแต่เฉพาะประชาธิปัตย์บางคนด้วย
ครับ
ใช่ครับ
ไม่ใช่ทุกคนนะ
ครับแต่ทีนี้ด้วยความข้อกังวลก็เหมือนกันการออกมาให้รัฐบาลออกพรบนิรโทษกรรมหรือว่ากฎหมายนิรโทษกรรมในลักษณะแบบนี้แล้วเราจะยืนยันได้อย่างไรว่าต่อไปอาจจะมีการออกพรบรัฐบาลก็อาจจะออกพรกนิรโทษกรรมความผิดให้กับท่านทักษิณให้กับคนที่มีคดี112อันนั้นจะไปถึงขั้นนั้นด้วยหรือเปล่า
คราวนี้ผม
ครับ
ขอพูดแยกเป็นสองประเด็น
ครับ
คือผมคิดว่าถ้าทำเรื่องคุณทักษิณอันนั้นก็ใครจะคัดค้านอะไรอันนั้นก็เป็นเรื่องหนึ่งนะครับ
อืม
แต่ผมคิดว่ากรณีของคนที่ถูกโดนคดี 112ก็เป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้งในระยะ
ครับ
4-5 ปีนี้ด้วย
แล้วถ้าจะต้องนิรโทษกรรมก็นิรโทษกรรมกลุ่มนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ดังนั้นเนี่ย ในข้อเสนอของนิติราษฎร์เนี่ยที่ผมสนับสนุนอย่างหนึ่งก็คือว่า จะพิจารณานิรโทษกรรมส่วนนี้ด้วยถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง
ครับ
แต่ของอาจารย์ต้องมีคณะพิจารณานะแต่ถ้าของเราน
นะครับ ใช่ครับ
ของ
ปช.เราเขียนว่า
ได้เลย
อาญาอันเนื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมือง
ซึ่งก็รวมผู้ต้องหา112
ได้เลย
ก็ทั้งหมดนั่นแหละค่ะ
ด้วย
ครับ
อืม
ทั้งหมดนั่นแหละค่ะแต่ว่าในการพิจารณาอันนั้นอาจจะต้องเป็นเรื่องที่ว่าถ้าจะไปเพิ่มเติมนะ
ครับ
เพิ่มเติมในสมมุติว่าถ้าเกิดเป็นพรบอาจจะเขียนเพิ่มเติมอย่างไรแต่ว่าสำหรับเราเขียนให้สั้น
อืม
และครอบคลุม
ครับ
ที่พอสมควรแล้วหลังจากนั้นเนี่ย
อืม
มันเป็นหน้าที่ที่ฝ่ายอื่นจะไปทำหรือกลั่นกรองแ
ครับ
ครับ
ต่เน้นบอกได้อย่างหนึ่งนะทำถูกอย่ากลัว
อืม แต่ทีนี้
กลัวทำผิดมากกว่า
รัฐบาลจะเอาด้วยหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่สุ่มเสี่ยงต่อเสถียรภาพของรัฐบาลแม้แต่คนในรัฐบาลบางคนก็ออกมาพูดบอกว่ายังไม่ถึงเวลาปล่อยให้
นี่
แต่ผมคิดว่าวันนี้เนี่ย
กระบวนการยุติธรรมปกติทำไปดีกว่าไหม
ไม่สุ่มเสี่ยง ไม่สุ่มเสี่ยงไม่เห็นมีบทลงโทษที่ไหนเลย
ผม
ครับ
ใช่ครับ
มันไม่เหมือนกับตอนที่ คุณทำเรื่องรัฐธรรมนูญเขามีข้อหาว่า กบฏเปลี่ยนแปลงการเมืองการปกครอง
อ่า ครับ
ครับ
อันนี้ไม่มีความผิดอะไรเลยอย่างมากก็สมมตินะเกิดมีปัญหาแล้วศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน
ครับ
คุณก็ไปตามมาคนมาเข้าคุกสิ
อืม
แล้วก็ตอนนี้ตามมาเข้าคุกเนี่ย
อืม
มันตอนเราไขกุญแจออกเนี่ยเป็นหน้าที่รัฐบาลมันเป็นเรื่องดีแต่ตอนเอาคนเข้าคุกก็ประชาธิปัตย์ออกแรงก็แล้วกัน
อืม ครับ ถ้า <coughs> ครับแต่ว่าในเรื่องของกระบวนการยุติธรรมปกติกระบวนการกฎหมายปกติเราสามารถที่จะ แก้ปัญหานี้ไปได้ใช่ไหมฮะ
ได้สิครับ
แต่ตอนนี้เราคิดว่ามันช้าเกินไปสำหรับกระบวนการ
ป่าคืออย่างนี้ผมคิดว่าทุกอันเนี่ยนะครับมันเป็นกระบวนการทางกฎหมายทั้งนั้น ข้อหาอันหนึ่งที่กล่าวหาว่าการนิรโทษกรรมทั้งหลายจะเป็นการทำลายกระบวนการกฎหมายของประเทศไทยอันนี้ไม่จริงครับเพราะว่าเราไม่ว่าจะเป็นข้อเสนอของนิติราษฎร์ข้อเสนอของนปชหรือข้อเสนอของ
ครับ
เรื่องของอุกฤษ
คณะ
อืม
เหมือนกันหมดเป็นกระบวนการทางกฎหมาย
ยังอยู่ในระบบ
ครับ
ยังอยู่ในระบบ
และยังอยู่ในการใช้ตัวบทกฎหมายปัจจุบัน
ใช่ครับ ทั้งนั้นเลยครับ
กระทั่งรัฐธรรมนูญที่แย่ๆฉบับนี้ด้วยซ้ำ
ใช่ครับ
อืม
เรายังเดินอยู่ในระบบทั้งหมด
ครับ ครับ ครับทีนี้ถ้าเกิด
มันไม่เหมือนการรัฐประหารนะรัฐประหารนั่นคือทำลายหมดเลยนะฮะอันนั้นคือทำลายระบบกฎหมายของประเทศจริงๆ
อย่าง ครับ อ่า ครับ อย่างไม่ว่าจะเป็นพรกที่จะเสนอต่อรัฐบาลนะครับไม่ว่าจะเป็นร่างรัฐธรรมนูญที่จะเสนอต่อรัฐบาลแต่ถ้ารัฐบาลบอกว่า
นะครับ ครับ
ทั้งสองเรื่องเนี้ยขอให้กฤษฎีกาตีความแล้วก็ยืดเวลาออกไปรัฐบาลนี้ก็ตีกันเชียงไปเรื่อยๆเลี่ยงๆไปเรื่อยแล้วยัง
มัน
คือมันคงไม่ง่ายอย่างนั้นนะ
ไงต่อฮะ
มีเงื่อนเวลาครับคุณจอม
ฮะ
ครับ
คือขณะนี้เนี่ยเราอยู่ใน สมัยวาระการประชุมสภาซึ่งมันจะปิดสมัยในราวๆเดือนเมษายน
ครับ
ผมคิดว่ารัฐบาลคงยังต้องทำอะไรบางอย่าง
อืม
ถ้าไม่ทำอะไรเลยอยู่ถึงเดือนเมษายนก็ตีกันเชียงไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับ ผมคิดว่ารัฐบาลจะลำบากก็จะมีปัญหาขัดแย้งกับคนเสื้อแดงมากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อืม
ดังนั้นเนี่ยวิกฤตจะเกิดกับรัฐบาลเอง
คือ
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
นี่แหละที่พูดถึงว่าถามว่าทำไมมันไม่เข้า184
ครับ
อืม
เราตีไม่เข้า184ก็เพราะนี่แหละคือความมั่นคงของประเทศ เพราะว่าขณะนี้มันมีปัญหาว่าประชาชนนั้นได้รับทุกขเวทนา
อือฮึ ครับ
และประชาชนมันรู้สึกว่าคือ นี่ตั้งแต่มีการต่อสู้ของประชาชนมา
ครับ
ครั้งนี้นับว่ายาวนานที่สุดที่ฝั่งที่ลุกขึ้นสู้เพื่อประชาธิปไตยเนี่ย
ครับ
อืม
ถูกลงโทษอย่างยาวนาน
อืม
ครับ
นี่เกือบ3 ปีแล้วนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย คิดว่านะฮะมันเหมือนอะไรที่มันค่อยๆเพิ่ม
อืม
เขาเรียกว่าจากปริมาณ
อืม
ไปคุณภาพใหม่เลยอะ
ครับ
หรือภาษาโบราณอย่างเช่นว่าเพิ่มน้ำหนักมันก็อาจจะเป็นฟางเส้นสุดท้ายเมื่อไหร่ก็ได้
อืมครับ
ครับ
เพราะนั้นเราเหมือนกับเป็นการส่งสัญญาณ
ครับ
นี่
เราพยายามส่งสัญญาณเตือน
ช่วยรัฐบาลด้วยซ้ำไปนะฮะเนี่ย
ใช่ใช่
ครับทีนี้มีการกำหนดไหมครับว่ารัฐบาลจะต้องแสดงท่าทีที่ชัดเจนในเรื่องนี้ออกมาเมื่อไหร่อย่างไรหรือสุดท้ายถ้าเกิดไม่มีความชัดเจนจะยังไงฮะจะแยกกับจากรัฐบาล
คือของนปชไม่มีนะ
แต่ว่าของที่เราเคลื่อนไหววันนี้มีครับเพราะว่าเรากำหนดไว้แล้วว่ารัฐบาล
แต่ของอาจารย์มี
ทำอะไรฮะ
ควรจะทำอะไรบางอย่าง
อ่า
ก่อนปิดสมัยประชุมครั้งนี้นะครับ
ครับ
นะอ
ทำอะไรบางอย่างนี้ก็คือการ
ย่างเช่น เสนอพรกพรบอะไรก็ได้เข้าสู่สภานะครับ
ครับ
ของอาจารย์ก็ดูเหมือนว่าจะต้องให้รัฐบาลยื่น กฎหมายในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอันนี้
ครับ
ครับ
ร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญนี้เข้าสู่สภาพิจารณาให้ทัน
เข้าสู่สภาให้ทัน
ภายใน
มีนานี้เลย
ถูกอันนี้
แล้วก็ให้ผ่าน
ถูกแล้วครับ
อ่า
จะให้ผ่านด้วย
จะให้ผ่านด้วยนะครับ
จะให้ผ่านด้วยภายในเมษา
หรือ
อ่า
เพราะมันจะปิดประชุมเมษา
ครับครับ
ใช่ครับหรือถ้าไม่อันนี้เนี่ยอันไหนก็ได้จริงๆเนี่ยเราเปิดกว้างนะฮะ
หรือไม่ก็พรก
รัฐบาลทำอันไหนก็ได้ทั้งนั้นฮะ
ก็ได้เพราะพรกอาจจะเร็วกว่า
ก็
ก็เอาเลยฮะ
พรกนั้นเร็วกว่า
ครับ
เอาเลยฮะได้
แน่นอน
อืม
พรกเร็วกว่าแน่นอนแต่ว่านี่ให้เดานะ
เลยครับ
อืม
รัฐบาลคงไม่ออกพรกก็ได้นะ
ครับ
อาจจะไปเอาเนื้อหาแบบของเราแล้วก็ทำเป็นพรบแบบของอาจารย์อุกฤษ
ก็ได้
อืม
ก็เป็นได้แต่ว่าพูดตรงๆว่าทั้งพรบและแม้กระทั่งร่างแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ครับ
ถ้าถามตัวดิฉันนะคิดว่ามันอาจจะช้าไป
ทำยังไงถึงจะเร็วกว่านั้น
ก็นี่ไงพร
พรกเร็วที่สุดเร็วที่สุด
อ่า
กเร็วที่สุด
เลย ครับ
พรกเร็วที่สุดแต่ดิฉันอยากจะให้กำลังใจว่าทำดีเนี่ยต้องกล้านะ
อืม
ครับ
เพราะว่ามันไม่เสีย
แต่ที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่ามันก็มีแต่ความล้มเหลวทั้งนั้นมีการเสนอมีความพยายามเสนอไอ้เรื่องของการปรองดองมา 4-5 ฉบับแล้วก็ค้างอยู่ในสภาทั้งนั้นน่ะ
ครับ ครับ
แล้วครั้งนี้มันจะมีความกล้าหาญอย่างไร
เพราะว่าร่างปรองดองฉบับนั้นน่ะมันเป็นการร่างโดยฝ่ายการเมือง
อืม
ไม่ได้มีการปรึกษา
ครับ
ฝ่ายประชาชน
ครับ
อืม
วิธีคิดของฝ่ายการเมืองกับฝ่ายประชาชนต่างกัน
อืม
ฝ่ายประชาชนเราจะคิดเลยว่า
ครับ
เพื่อให้ผ่าน
อืม
เพื่อไม่ให้เขามาคว่ำเนี่ย
อืม ครับ
เราจะทำอย่างไรยกตัวอย่างเช่นก็เลยต้องคิดเอาว่าเอางั้นแกนนำ
เอาออกก่อน
ไม่ต้อง
อืม
เอาออกก่อน
เอาออกไปเลยเอาประชาชนก่อนเพื่อให้เงื่อนไขในการต่อต้านเนี่ยลดลงหรือเป็นศูนย์
ครับ ครับ
ครับ
ถ้าคิดแบบเรานะ
อืม
คิดแบบเราทีนี้ถ้าคิดแบบการเมืองก็คืออาจจะเล็งผลเลิศ
ครับ
ก็คือนิรโทษหมดเลย
อืม
เพราะอย่างนี้เจอต้านทั้งเหลืองทั้งแดงเลย
ครับ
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 นะฮะมันเลยไม่รอด
ประเด็นก็คือว่ามาลบล้างความผิดให้กับคนเผาบ้านเผาเมืองอันนี้จะต้องอธิบายกันนานเหมือนกันนะฮะอาจารย์สุธาชัยจะอธิบายอย่างไร
มันไม่มีฮะคืออย่างนี้คนเสื้อแดงที่ถูกกล่าวหาเป็นคนบ้าบ้านผาเมืองอะไรเนี่ยนะครับจริงๆทำไมไม่พิจารณากันอีกด้านหนึ่งอะว่าเขาไม่ได้มีจิตใจหรือมีสันดานเป็นผู้ร้ายเขาไม่ได้เคยก่อคดีมาก่อนเรื่องทั้งหมดเนี่ยมันเรื่องทางการเมืองทั้งนั้น
ครับ อืม
มันเป็นเรื่องมาจากความขัดแย้งทางการเมือง
แต่เนี่ยขอเพิ่ม
ครับ
แย้งนะ
นะครับ
ว่าไม่มีการพิสูจน์ได้เลย
อืม
ว่า
ว่าใครเผาอย่างเซ็นทรัลเวิลด์เนี่ย
ถูกครับ
อ่า
ยกฟ้องหมด
ครับ
แล้วมีเด็ก2 คนนะ เด็ก2 คนก็ไม่ใช่และอีก2 คนนั้นก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุแล้วฉันพูดอย่างหนึ่งนะอย่างเซ็นทรัลเวิลด์นะคนเสื้อแดงไม่มีศักยภาพหรอกที่จะไปเผาได้
อ่า ครับ ครับ อาจจะคงจะไปคุยกันในเรื่อง
นะ
ครับ
ของกฎหมายมีข้อเสนอมามากมายนะฮะฝากไปนะฮะก็คือข้อเรียกร้องที่ผ่านมาเป็นเรื่องของการเรียกร้องเพื่อประชาธิปไตยมากน้อยแค่ไหนอย่างไรแล้วก็ถ้าเกิดเรียกร้องแล้วรัฐบาลไม่ยอมรับที่จะดำเนินการเนี่ยจะกดดันรัฐบาลอย่างไรอันนี้ก็คงไปขบคิดกันต่ออันนี้เวลาหมดแล้วนะอาจจะฝากอาจารย์ไว้ด้วยนะ
ครับ ครับครับ ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากที่ร่วมรายการนะฮะคืน
ค่ะ
ครับครับ
นี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
ยินดีมากครับยินดี
และนี่คือทั้งหมดของรายการฟันธงนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมนะครับแขกรับเชิญทั้งสองท่านผมจอมเพชรประดับและทีมงานลาไปก่อนครับสวัสดี